สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน และผู้ที่เข้าชมคลิปนี้ทุกคนครับ กระผมนายศักดิ์นริศ นวลน้อม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษกครับ ทำไมถึงต้องเลือกเรียนครุศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ต้องเกริ่นก่อนเลยครับว่าผมเป็นคนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์มาตั้งแต่ประถมครับ เพราะว่าตอนนั้นมีครูที่พยายามถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ให้ผมได้เข้าใจครับ และอีกอย่างเมื่อเพื่อนมีความไม่เข้าใจหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาในการทำโจทย์ของรายวิชาคณิตศาสตร์ ผมจึงเป็นบุคคลที่ถูกได้รับการไว้วางใจจากกลุ่มเพื่อนครับ ในการที่จะช่วยติวช่วยสอนเนื้อหารายวิชาคณิตศาสตร์ ผมจึงชอบการสอนตั้งแต่นั้นมาครับ และมีความคิดริเริ่มที่อยากจะเป็นครู ผมจึงได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง พาตนเองไปเข้าทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในโรงเรียน หรือกิจกรรมนอกโรงเรียน และอีกอย่างผมได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษกประจำปีการศึกษา 2567 ตำแหน่งประธานนักเรียน ผมคิดว่าถ้าผมทำงานณจุดนี้ ผมจะได้รับความรู้ความสามารถและประสบการณ์ เพราะว่าในวันหนึ่งที่ผมเป็นครู ผมสามารถนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ผมได้ ไปถ่ายทอดและให้คำแนะนำแก่นักเรียนที่ผมสอนได้ครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จึงเป็นมหาวิทยาลัยที่ผมประสงค์ที่จะเข้าเรียน เพราะว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่ล้ำสมัยด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี อีกอย่างมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับหนึ่งของภาคใต้ครับ ผมจึงมั่นใจและเชื่อว่าหลักสูตรครุศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สามารถ support และสอนผมให้ไปเป็นครูที่ดี เพื่อนำความรู้ไปสอนนักเรียน นักเรียนได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ขอบคุณครับ